ล้างตับให้นิ่มกันนะครับ อันนี้ตับเพิ่งหั่นเสร็จนะครับ ฉีดให้เป็นน้ำวน ฉีดให้เป็นน้ำวนนะฮะให้น้ำมันวนไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ยังไม่มีผงฟูเดี๋ยวจะล้างด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวก่อน ล้างให้ตับขาวนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆนะครับฉีดไปอย่างนี้นะครับค่อนข้างจะเปลือง น้ำ เป็นเมนูที่เปลืองน้ำมากๆ เริ่มขาวแล้วครับ แดงๆเมื่อกี้เริ่มขาวแล้ว ล้างด้วยระบบน้ำวนครับ ล้างเฉยๆไม่นิ่มนะครับต้องล้างน้ำวนแบบนี้นะครับ น้ำไหลน้ำวน นี่ครับเริ่มขาวแล้วครับ แต่ยังมีแดงๆอยู่นะครับ ล้างไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆต้องมีผงฟูกับน้ำแข็งด้วยนะครับแต่เผอิญผมไม่มีอะไรเลยสักอย่างก็เดี๋ยวจะล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ วิธีการล้างที่ถูกต้องก็คือเข้าไปดูในเพจไม่ใช่ฮะเข้าไปดูในช่องของเจ้าสมุทรนะฮะตับกระเทียมที่มี กุ๊กขี้เมาเขาร่วมกันทำอยู่ ในคลิปนั้นนะครับ ผมว่ามันคงไม่ได้มากกว่านี้แล้ว อย่างเงี้ยพอแล้วครับ ถ้าไฟติดแล้ว ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ เป็นน้ำมันหมูครับ ใส่กระเทียมพริกไทยเกลือลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทอดกระเทียมเจียวกระเทียมให้มันสวยก่อน ไฟแรงไป แน่นอนครับใส่ตับลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวกระเทียมมันจะแห้งเกินไปแล้วจะมีกลิ่นไหม้ เดี๋ยวเราให้ตับแห้งสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ดูความขาวของตับครับ ตับจะไม่ดำใช่ไหมฮะ เพราะว่าเราล้างเลือดออกไป บางส่วนแล้วนะครับ เป็นตัวที่ทำให้ตับแข็ง ครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว แล้วก็แม็กกี้ เป็นตับกระเทียมพริกไทยที่สุดยอดมากเลยนะฮะ นิ่มครับ อันนี้ล้างออกไม่หมดก็จะ ถ้าแข็งก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยถ้าแข็งจะเป็นแบบนี้ครับดำๆ ประมาณนี้นะฮะ ทานได้แล้วครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะนิ่มมากเลยครับไม่แข็งครับ ไม่แข็งครับ น้ำตาลที่ไม่ละลายเดี๋ยวใส่น้ำตาลละลายก่อน ครับใช้ได้แล้วครับ ตับทอดกระเทียมนะครับ สำหรับสูตรการล้างตับเต็มๆเข้าไปดูที่ ช่องของเจ้าสมุทรนะครับตับทอดกระเทียมเนี่ยนะครับเขาจะสอนวิธีล้างตับโดยละเอียดนะครับ ผมไม่มีเบกกิ้งโซดากับน้ำแข็งก็เลยล้างแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ ลาไปเลยนะครับ ตับทอดกระเทียมครับ อร่อยครับ